สี่คนเธอน่ะเดินขึ้นมา เดินพร้อมๆกันเร็วๆหลังไป
ย่างไปเลยก็ต้องดึงแม่
เดินเดินเดินเร็ว
ปีนี้ปีนี้ ปีนี้เขามาไม่หลายเลย นัดนัด เหยียบน้ำเลย ดันดันไปดูดูไปก็
ปลาก็เป็นเยอะ
หลายเลย เป็นรุ่นเป็นรุ่นสีส้ม เฮ้ยตีไหม
สีส้มผู้นี้มาแต่เช้าก่อนหมู่เลย มาหาก่อนหมู่จนเหนื่อย
เต้ได้สีอันนั้นเป็นกัน หุ่นนี่ผู้ดีเลยเต้เอ้ย สีแดง นั่นน่ะ ระวังลูกไปคูมันเลย ได้นะ
ไม่เดินไปกับเพื่อนเลย
จ้าย่ำด้วยย่ำไป